มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน แต่จันที่กินข้าวเจ้านำเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินก้อยกิน
สบายดีเป็นทางการเด้อมามามากินก้อยปลา ห้องพี่ห้องน้องกินแน่ <laughs> อยากเข้าแห่แล้วบ่ล่ะ
นึ่งข้าวฮ้อนเลย
ลกใกล้หากันแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ใกล้ดูดำจะนึงเนาะ บ่ได้กินโดนโดนเลยพี่น้องก้อยป่านี่นะ นี่มักเป็ด
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนตกก็แท้ว่าพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่อนกินนี่นะ มาเด้อมาเด้อกินก้อยป่ามันสะจันเด้อ ต้มพอดี เป็นมะ
อืมเอา
ผักกับปลาไหล
อืม ครับ
ไม่กินเดิน วงที่ป่าก็เป็นตะแซ่บตะแซ่บเนาะ บ่ดำเราพื้นท้องซะนำ
ตามตัว
จันคือยากข้าวเจ้า
ไก่ดำครึ่งหนึ่ง
บอก นึ่งเนาะ เราจะนึ่งไก่อยู่นะไก่ดุกดำคั่วไก่เห็นไก่ดุกดำพี่น้อง น้ำเครื่องเดียว มาเด้อมาเด้อมากินกันเด้อ ฝนตกฟ้าห้องไปไหนกันเนี่ย ใส่มาใส่กันเนี่ย
สุกเข้ามาจากอุปอ่ะ ผมบอก
ส้มกับบุน้ำ ส้มกับได้ ก็คอยหยิบมาไปลวก มาเด้อมาเด้อมาช่วยกินกันเด้อ
โอ้ก็ได้มือ
เอาอย่าง
ออกสปริง
ได้ ได้หรอ
เอามือ ปลา
ข้าวเพื่อกระสิทอดจะกินทอดเลย
ทอดเหรอ
ทอดแห้งๆทำเจ้ม ซื้อสองตัวไปน้องเลยตายดินกัน โลครึ่ง ฮ้อน เข้าเลยราดน้ำเลยพี่น้องเลย คือจะผ้า ผ้าเครื่องเรามาทอด แล้วก็ไปงานนะ ทอดแล้วกันนะปิ้งจำจ้า เนื้อแจ่มเล่นแจ่มมะเขือ เมื่อกี้แจ่มมะเขือเดือดนะ แม่ไปน้องไปกินเลยมา กินข้าวหลายเอาไปก็ได้ มันไม่ได้ข้าวพี่น้องคั้นมะนาวเลยพี่น้องเด้อ นั่งมันจะจันกระลวกแล้ว
ข้าวเดียวหมด ข้าวพี่น้องข้าวเดียวหมด
ข้าวเดียวหมด ไม่ทำมาข้าวเดียวหมด เอฟซีทางไกลทางไกลมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟซีเก้า เอฟ ซี ไม่ สวนมาเด้อสวนเด้อ สวนสนุษ น่าเวลาว่างพี่น้องเอ้ยไปหามัน บรำก็ยังบ่ว่างเรียกเลยช่วงนั้น อูที่ป่าก็แซ่บไปเนาะ ได้กับข้าวเจ้าเลยข้าวเหนียวเลยแซ่บไปเนาะแต่สจันจะกินข้าวเจ้ามันเลย กลับไปซื้อข้าวเจ้าห้างข้างมา ห้าพันเลยเนาะ ปูที่ปากก็แซ่บแซ่บ หุงก็บ่หมดพี่น้องเอ้ยพอได้เบ้าดำมันบ่มักกินข้าวเจ้ามันจะจัน อืมเบิดกินโดนแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ งามงาม บ่ดำมันไปได้น้ำพี่น้องเทียบได้ ไฟกระดับตลอดน้ำก็บ่เต็มไปเรื่อยพี่น้องเลย มาแล้ว
กินต่อพี่น้องเอ้ยไปได้น้ำมา ไปดับ
ลุก ลุกลุกมา อืม อืม ข้าวเจ้าเบื่อเข้ากันไปเลย เดือนเขาเนี่ย
อืมแล้ว
เหมือนแนวข้าวเจ้าเนาะ
ที่ปลาพี่น้องนี่
แซ่บ บกขมเนาะ เอาเบี้ยวบกขม
บ่เบี้ยวกินบ่ได้แล้ว
แม่น เลยห่วงมันขึ้นมา เอาไปกินใจกิน เอาไปใส่
เอาตัวลูก
สอง สามแห้งได้แล้ว คือปลาแล้วมันหมดโลละสองพัน สองโลประมาณสามตัวนี่ ยันหลาย ก็จะซื้อ สองตัวโลครึ่ง อาจารย์ซื้อสองตัวโลครึ่งเนาะ สี่สิบสองพัน สี่สิบสองพันก็ร้อยไปบาท สี่สิบสามพันสองตัว โลครึ่ง ร้อยห้าสิบบาทลอง สองตัว กินหมดเลย จงไว้กับไรพี่น้อง กินก่อน
เป็นอะไรแซ่บๆพี่น้องเลย
จะกินหลาย
อืมพี่น้อง ตา
ตุ้ยออกตุ้ยออกพี่น้องเอ้ยส่งมาเมียก็ได้ จอกแต่เรากินนะพี่น้องเบิ้งแต่ละเมื่อ น้ำหนักอาจารย์มันขึ้นที่สองโลละ เฮ็ดคลิป <laughs> สองเฮ็ด บนเน้นเข้าหลายแล้วนี่ต้องกิน บุตรงเลย
เข้าอิ่ม
แบบนี้ปลากันเนาะ มันดีเนาะ ตัวใหญ่ๆพี่น้องเลย
อืมเนาะ ทำง่าย
คำใหญ่ยังแซ่บเนาะ ข้าวเหนียวมากินกันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จันได้ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจันทร์พากินพาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย